คลิปนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัด ฮาร์โมนิก้าแบบแปดช่องเสียงเพลงสุดท้ายนะครับก็คือเพลง Happy Birthday นะครับเพลงนี้นะครับจะมีทั้งหมดแปดตัวโน้ตนะครับก็คือโด เร มี ฟา ซอล ลา ที โดครับตัวสุดท้ายจะเป็นโน้ตตัวโดสูงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่ยากครับบล็อกเสียงเหมือนเดิมครับก็คือนับไปเก้าช่องครับโน้ตต่ำสุดก็คือตัวโดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ โน้ตตัวสูงสุดก็คือตัวโดครับก็แต่ว่านะครับเราต้องบล็อกในช่องที่สิบหกนะครับช่องที่สูงสุดก็คือช่องที่สิบหกนะครับ